ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ อ่ะรถลังออกมานี่ครับพี่น้องน่าจะเสร็จแล้วนะครับ อ่ะสวัสดีครับมาหา เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับเรียบร้อย
กี่คนทั้งหมด มีข้อมูลไหม
เขายังบ่ประกาศเลยครับรอประกาศ
ไม่มา audition ทั้งหมดกี่คน มีข้อมูลไหม
จักผมบ่มีข้อมูล
<laughs>
ผมก็มา
เออเอาพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับการ audition
เมื่อกี้ถามอยู่ว่าเคยทัก
น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่ะมาเล่าลุ้นกันครับใครจะผ่านมั่ง ผ่านกี่คนครับเพราะ ผ่านแต่คนมีข้อมูลไป
บ่
ผลยังไม่ออกเนาะ
ที่รู้แล้วล่ะ ตุ้มยับตุ้มยับ
อันนี้ครับพี่น้อง กลับเลยบ่ กลับซีเกต
สีเกตอะบ่ไปได้เลย
บ่ไปเลยนะ <laughs> กลับซีเกตนะเออ
บ่ไปพูดบ่
เออ น่าจะกลับศรีสะเกษนะครับองค์หญิง อ่ะ ทีมงานเฮา แต่ละคนมีแต่คนเสียงดีๆครับพี่น้อง มาลุ้นกันนะครับ ลุ้นกันนะครับลุ้นกัน
อย่างนั้นห่วงไทยอยู่บ่เนี่ย
<laughs> ท้ายไปเสร็จแล้วก็ท้ายไปพ่อนะอาจารย์ ก็ มีนี่แหละครับ คนเบิ่งว่า <laughs> อุ่นเครื่องยังไงครับพี่น้อง นะครับทีมงานไลฟ์สดครับบ่าวผู้ไทยครับพี่น้องเดินทางปลอดภัยนะครับบ่าวผู้ไทย อันนี้มีข้อมูลไหมมา audition ทั้งหมดกี่คนครับ
มา audition ทั้งหมด ประมาณ วันนี้ไม่เยอะนะประมาณสัก
มีวันเดียวใช่ไหมหรือว่ามีอีกรอบนึง
วันเดียวครับมีวันเดียว
มีอีกรอบหน้ามีอีกไหม
ไม่มีแล้ว แล้วก็รอประกาศผลทางเพจเลยสาวน้อยครับผม
ไม่ อ๋อ
ก็น่าประมาณ10กว่าคน10กว่าคนเกือบ20 คน
เอามาเสริมทัพเนาะ
ใช่ครับผมมาเสริมทัพแต่ว่าก็คือที่มา
เอามาเสริม
audition เนี่ยคือ บอสได้คัดมาแล้ว คัดมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็มาฟังเสียงหน้างาน
อ๋ออ๋ออ๋อมีก็คือแบบว่าสมัครเข้ามาเยอะแล้วแต
แล้วก็มี ครับผม ใช่ครับผม
่ เลือกคนที่
อ่า
อ่า
ที่บอสอยากฟังเสียง
มีแบบ ว่าเลย70%ขึ้นไปมา
ใช่
audition
ใช่ แล้วก็มีมา walk in เดินเข้ามาก็น่าจะแบบว่าเป็นการเรียกเข้ามาใช่ครับผมก็
อ่าฮะ ครับ ครับผม
น่าจะประมาณ เกือบเกือบ20 คน
เกือบเกือบ 20
ไม่เยอะครับ ไม่เยอะ แต่ว่าตอนนี้ก็
เกือบ 20
เดี๋ยวรอติดตามผลทางเพจเลยครับผมจะประกาศอีกทีครับผมที่ทางเพจสาวน้อยนะครับ
ครับ อ่าฮะ เอาประกาศผลเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ครับพี่น้องเร็วๆนี้นะครับพี่น้องคายอ้อครับ ครับพี่น้อง คายอ้อนะครับของเรา17กรกฎาคมนี้นะครับพี่น้อง เร็วๆนี้ครับเอา ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ สำหรับภาพยนตร์คายอ้อครับพี่น้อง ฮะ เอามันมีคนมาเขาพวกเขาไปเห็นได้กินไหม เจ้โอ้ได้เลยครับได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ครับ อ่ะสวัสดีครับโอ้ จะกินดูเลยข้าวต้มยำเบ็นน่ะ ฮะ ข้าวต้มยำเบ็นได้กินดูเลยนะ
ต้มมันน้องโกบ่
ฮะ
ต้มมันน้องโก
ดีไหม
เออนั่นแหละ อีหยังก่ออีหยังก่อบ้านน้องโกอีอ่อนหรืออีหยังนี่แหละ โอ้ยอ่อนหรืออีอ้อมอีหยังนี่แหละ
นี่จิบ้านน้องกู
มีลูกแล้วมันว่ามันอยู่บ้านน้องกูบ่
บ่แม่คือว่าบ้านหัวค่ำค่ำของสลาคนนี้แหละผู้สาวคนน่ะ
บ้านน้องกู กูเจ้าหัวเจ้า
หอน้ำนอง
ขึ้นไปนี่หัวชักเข้ามัดว่าเลี้ยงไรตะบัดแพงไปนี่มีให้บ่จะเข้า
ว่ามันว่ามันอยู่บ้านน้องกู
อยู่คุมเลยซื้อวางไหน ซื้อวางไหนครับสัมผัสกันครับเข้าไปผมบอกได้ไหมตีแต่รัดตีตั้งแต่บ้านน้องเสียงผีได้บอกกัน เออฮะ
เจ้าพิษไรกดที่เหรอ
เห็นทางไหน เอามาอยู่บ้านจิวะเขามาอยู่บ้านจิ เขามาอยู่บ้านจิเขาบ่รู้คือกันเขาบ่อยากพูดฮะ
นั่งงามมันต้องโกรธ
เขาบ่จักว่าผู้ใดมาอยู่บ้านไผบ่อยู่บ้านเนาะ ไปที่จะไปก็ไป
ทอดเนื้อไปใส่ทอดเนื้อ
พี่น้องเอา แหมครับเก็บมือหนึ่งตึงตังเอามือเอาแล้วเนี่ยมือหนึ่งเลยป่ะครับเนี่ยกลับขึ้นนี่เลยป่ะครับ ฮะ ฮะ ก็ว่าจะกลับขึ้นนี่นี่ มาไงวะ เห็นป่ะ เนี่ยซุปหนึ่งโซโจกขีตาอยู่สนามกีฬาน่ะ มาไป เจ้าเห็นสตาร์ทเคียงมันเลย ผมมาทหารนี่
มันมีไฟหน้าอยู่ตี
เออบ่มีสตาร์ทรถขึ้นปุ๊บบ่มีไฟหน้าจักหลอด มีแต่ไฟอันดาก
ไปบ่ได้
ตัวแค่นั้นน่ะ
ไฟสูงมันข้าง
โอ้
เรื่องไฟสูงมันข้างก็ได้ถอดไฟออก
ไม่สาวเลยเหรอมีไม่สาวอีนี่อยู่หั่น
ไม่ได้ข้างเพื่อน
เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมจบแล้วกดไลค์กดแชร์ครับนี่ครับชีวิตเบื้องหลังครับผล audition เรียบร้อยแล้วฮอกกลับมา เก็บครับ
หนัง
ฮะ
หาเบื้องหนัง
เอาละครับ 17 กรกฎาคมนี้นะครับพี่น้องครับเร็วๆนี้นะครับ สองมือล้วงกระเป๋าไม่ใช่เกาขี้กากนะครับล้วงตังออกมาซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเข้าชมภาพยนตร์อีก2ผลงานเพลงภาพยนตร์เราจะลงสู่จอคายอ้อ
17 กรกฎาคม